สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับ น้องๆอาจจะงงว่าอันนี้มันเป็นคลิปอะไรกันเนี่ย อันนี้จะเป็นคลิปแนะนำ app ที่พี่นัทชอบใช้ในการจดสรุปนะครับสำหรับน้องๆที่แบบว่าใกล้เปิดเรียนกันแล้วใช่ไหมโอเค ก็มีน้องถามพี่ว่าพี่นัทใช้ app อะไรนะครับจริงๆปกติน้องๆพี่ก็เข้าใจว่าหลายคนคงใช้ Good Note Good Note กันถูกไหมครับ มันจะมี app หนึ่งที่พี่ชอบใช้มากเลยก็คือ app Paper ครับ คือ app นี้นั่นเองนี่น้องเห็นไหมเออใช่ก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับ ก็คือโหลดได้ใน Google Play หรือว่า Google Store หรือว่า App Store อะไรก็แล้วแต่นะครับ โหลดได้มันโหลดได้ฟรีแหละ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนวิธีการใช้ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะ จริงๆ พี่ก็ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะแล้วครับ โอเค พอเข้ามาถึงเขาก็น้องก็เลื่อนๆมาจนกว่ามันจะถึงหน้านี้นะครับ โอเคนะ วิธีการทำก็ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือของเราถูกไหมครับ ว่าของพี่เวลาจดอะไรยังไงเนี่ยก็คือจะมีสามารถใส่ลงใส่รูปได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคอะแน่นอนว่าเวลาเราจะเพิ่มเล่มใหม่เราก็แค่กดบวกครับน้องเห็นกดเครื่องหมายบวกปะเออเนี่ยกดบวกมันก็จะมีเล่มใหม่ขึ้นมาดึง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 อะไรประมาณนี้โอเค เราสามารถเลือกเปลี่ยนหน้าปกได้นะครับ ก็กดหน้าปกไปแล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาปกแบบไหนสีแบบไหนนะครับ ประมาณนี้เลือกได้หลายสี โอเค แต่ว่าจริงๆก็เราก็เปลี่ยนชื่อได้ครับว่าเราจะตั้งชื่ออย่างเช่นเอาวิชาฟิสิกส์อ่ะพี่เขียนอ่ะฟิสิกส์แล้วกันนะครับ ฟิสิกส์ โอเค ก็ตั้งไว้ก็คือสรุปฟิสิกส์นะครับ ประมาณนี้อ่ะมันก็จะขึ้นไปฟิสิกส์เห็นไหม โอเค เล่มไหนที่บอกว่าเรารู้สึกเอ้ยมันเกินไปแล้วก็กดถังขยะครับ delete ไปได้เห็นไหม ใช้ได้ง่ายได้มากโอเค เอาละเวลาเปิดเข้ามาก็จะเป็นลักษณะภาพอย่างนี้นะครับ ตอนแรกมันยังไม่มีหน้านะ เราต้องกดเพิ่มหน้าเอง อย่างเช่นกดบวกเข้าไป ก็จะเพิ่มกี่หน้าก็ได้นะครับ ต่อ แล้วก็ในเรื่องของเวลาเข้ามาในหน้าเนี่ยน้องก็คือไปกดที่กระดาษนะครับเดี๋ยวพี่กดที่กระดาษให้ดู เลื่อนมานิดนึงนะครับ ตรงนี้มันเลื่อนได้นะ เลื่อนได้นิดหน่อย โอเค กดที่กระดาษครับ แล้วก็เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาแบบไปเป็น grid หรือว่าเป็น line grid หรือว่าเป็น dot grid นะครับ grid ก็คือมันจะเป็นตัวระบบ บอกตำแหน่งนะครับ ประมาณนี้ก็คือหรือว่าได้หมดเลยว่าเราจะเลือกไง แต่ปกติเวลาที่พี่ชอบใช้พี่ชอบใช้เป็นแบบอันนี้นะครับ line grid ก็คือมันจะมีคล้ายๆช่องอ่ะ ให้เราช่วยกะระยะอะไรได้ง่าย ๆ นะครับ ประมาณนี้โอเค สามารถกดเพิ่มรูปได้นะครับ ก็คือกดเพิ่มรูปว่าน้องจะเพิ่มรูปยังไงก็คือกดที่ photo แล้วก็คือไปที่คลังรูปภาพของเราเลยก็ได้นะครับกดที่ตรงรูปภาพนะ ตรงนี้นะ น้องเห็นปะที่พี่กดอะเด้งดึงๆอยู่เนี่ย โอเคอะแต่ว่า ถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มได้แค่หน้าละรูปครับ แต่แค่นั้นก็เหลือเฟือแล้วปกติพี่ไม่ค่อยได้ใช้เพิ่มรูปเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นก็อาจจะเพิ่มเหมือนกันเวลาใส่โจทย์อะไร แต่ว่าส่วนใหญ่ลักษณะแบบนี้เหมือนกับว่าพี่เน้นในเรื่องของการจดเองมากกว่า เอาละเราจริงดีกว่านะครับ ฟังก์ชันในการทำงานจริงๆเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เด่นๆ ก็คืออันแรกเลยน้องเห็นไหม พี่กดอะที่มันเด้งๆอยู่เนี่ยอันนี้คือพู่กันนะครับ เอาไว้แบบว่าตักแต้มสีสัน อันที่สองก็คือ เป็นดินสอครับ นี่อ่ะพี่กดเลยนะ แล้วน้องก็เลือกสีได้ครับว่าจะเอาสีไหนอ่ะพี่กดนะกดดินสอนะ พี่เขียนว่าสวัสดีแล้วกันนะครับ ประมาณนี้สวัสดีแล้วก็อันนี้คือจะเป็นเมจิกครับ เห็นป่ะสีภาพมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาสีอะไรนะ เลือกได้สบายเลย อันนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆดินสอนะครับ อ๋อแสดงว่านี้ต้องเป็นปากกาสิใช่โอเค แล้วนี่ก็คือเป็นดินสอ ก็เขียนมันก็จะจางหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวที่พี่ชอบใช้มากสุดจะเป็นตัวปากกานะ อันนี้ เห็นไหมปากกาลูกเลื่อนอันนี้จะเขียนดีสุดนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเนอะโอเคพี่ก็เขียนสวัสดีนะครับ ประมาณนี้ ปกติเวลาพี่จดสรุปพี่จะใช้หัวปากกามากที่สุดนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เลือกสีเอา สีแดงสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ประมาณนี้อ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นน้องเห็นป่ะอันนี้มันจะทำให้ภาพเบลอๆนะครับ อย่างเงี้ยแบบเซนเซอร์อะไรเงี้ยประมาณนั้น เวลาแบบพี่สอนหนังสือแล้วก็น้องๆแบบว่าไม่รู้คำตอบอะไรเงี้ยพี่ก็จะกดเบลอๆนะครับ แล้วก็จะเขียนคำตอบซ้ำไปเงี้ย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เขียนคำตอบซ้ำลงไปได้ อย่างนี้อ่ะโอเคนะ ประมาณนั้น แล้วก็ตัวนี้คือจะเป็นยางลบนะครับ แล้วก็ลบปกติโอเคนะ แต่ว่าเฮ้ยมันเยอะมากไปไม่รู้ว่าเราจะลบทั้งหมดยังไง ให้กดค้างที่ยางลบครับ แล้วมันก็จะมี clear all clear ink แล้วก็ clear image ถ้า clear image สมมติว่าน้องมีรูปใช่ไหมครับ มันก็จะลบเฉพาะรูปประมาณนั้น แต่ว่าถ้ากด clear all ภาพก็จะหายหมดเลยอ่ะอย่างเช่น หรือว่าถ้า clear ink ก็คือภาพจะอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำหมึกเนี่ยจะหายไป โอเค เวลาเราจะเขียนโจทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเลือกได้ พี่กด clear all นะ พี่ลองมาอันนี้ก็เลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วมา มีเวลาสักประมาณ 10 นาที พี่สอนน้องนิดนึงดีกว่า โอเค วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันดีครับน้องๆ เป็นการทดสอบนะ โอเค อ่ะ ปกติก็คือพี่ก็จะสอนประมาณนี้นะ โอเค วันนี้เอาเป็นในเรื่องของระบบอะไร หัวใจดีไหมโอเค อ่ะ หัวใจ พี่ก็จะเขียนจดสรุปนะครับ วันนี้ก็คือเราก็จะเรียนในเรื่องของระบบหัวใจกันนะครับ น้องๆครับ หัวใจ โอเค เห็นไหมภาพมันจะช่วยให้แบบน่าอ่านยังมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือระบบ หัวใจและหลอดเลือดนะ โอเค อ่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือห้องหัวใจของเราจะมีทั้งหมดกี่ห้องครับ น้องๆจำได้ไหม มันจะมีอยู่ทั้งหมด4ห้องใช่ไหมครับ พี่ว่าเลยนะ4ห้อง โอเค อันนี้เขาเรียกว่าห้องบนใช่ไหมครับ ห้องบน อันนี้ก็คือห้องบนเหมือนกัน อันนี้ไง ห้องล่าง อันนี้ไง ก็ห้องล่างเหมือนกันนะครับ โอเค มันก็เลยแบ่งซ้ายขวาใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือห้องบนอะไร ห้องบนขวาใช่ไหมครับ อันนี้ห้องล่างขวาใช่ไหมเนี่ย ก็พี่ก็จะเลือกสีได้สบายเลย อันนี้คือห้องบนซ้ายใช่ไหมครับ อันนี้คือห้องล่างซ้าย โอเค เอาละมาเข้าเนื้อหากัน ห้องบนเนี่ยครับเขาจะเรียกว่า อะไร เรียกว่า atrium ครับ TRIUM atrium แล้วก็ห้องล่างล่ะครับ ห้องล่างจะเรียกว่า ventricle ครับ ventricle แปลว่าห้องล่างโอเคนะแล้วก็ left กับ right อันนี้คือน้องได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะ left right ดังนั้นห้องบนขวาเขาก็เลยเรียกเป็น right atrium ครับก็คือ RA นะโอเคอันนี้ก็จะเป็น left A LA ประมาณนั้นก็คือ left atrium ใช่ส่วนห้องล่างก็คือจะเป็น right ventricular นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น left ventricular โอเค เอาละประมาณนี้โอเคมันจะมีเส้นเลือดครับที่ไปเข้าหัวใจ2เส้นนะครับประมาณนี้ เส้นเลือดที่มาจากหัว กับเส้นเลือดที่มาจากตัวครับ ทั้งสองเส้นนี้จะวิ่งเข้าหัวใจห้อง บนขวานะครับเส้นที่มาจากลำตัวเส้นที่มาจากหัวที่ชื่อว่าอะไรนะน้องๆรู้มั้ยไหมครับ มันเป็นเส้นเลือดดำนะโอเคพี่เห็นนะว่าเส้นเลือดดำเส้นนี้จะชื่อว่า superior vena cava ครับพี่เอาภาษาไทยแล้วกันนะ superior นะครับ แล้วก็ vena cava cava โอเคไอ้ข้างล่างครับเขาจะเรียกว่า inferior นะ ที่มาจากตัวเนี่ยเขาจะเรียกว่า inferior Vena cava ภาษาไทยอาจจะไม่ได้เขียนอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าน้องอ่านให้มันเป็นอย่างนี้แหละโอเคปกติภาษาอังกฤษก็คือจะเขียนภาษาอังกฤษกันนะ inferior อะไรประมาณนี้ครับประมาณนั้นแต่ว่าปกติก็เอาภาษาไทยแหละประมาณนี้ inferior กับ superior vena cava นะครับโอเค superior มาจากหัวนะครับแล้วก็ inferior มาจากตัวโอเคหัวเนี่ยรวมแขนด้วยนะครับประมาณนั้นโอเคนะอ่ะ แล้วก็เข้าหัวใจห้องบนขวาครับ แล้วเลือดตรงนี้ก็คือจะเป็นเลือดจากหัวใจห้องบนขวาถูกไหมพี่ก็ใส่ไป ตรงนี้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 ก็คือจะเป็นเลือดใช่ไหมครับ โอเคซึ่งเลือดตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนน้อยถูกไหม มันก็จะผ่านลงมาหัวใจห้อง ล่างขวานะครับโดยผ่านลิ้นที่ชื่อว่าอะไรนะจำได้ไหมเด็กๆน้องจำได้ไหมตรงนี้จะมีลิ้นหนึ่งลิ้นนี้ชื่อว่า อะไรจำได้เปล่า ชื่อว่า tricuspid ถูกไหมครับ ใช่ปะ tricuspid นะ cuspid valve V นะครับ valve นะครับโอเคนะแล้วก็มายังหัวใจห้องล่างขวานะครับล่างขวาเนี่ยก็คือจะผ่านลิ้นหัวใจอีกลิ้นนึงก่อนที่จะไปปอดครับปอดจริงๆมันจะออกวกไปอยู่ด้านหลังนะ โอเคไปปอดตรงนี้ไปปอด โอเค ซึ่งหัวใจ เลือดที่ผ่านไอลิ้นตรงนี้มันจะชื่อว่า semilunar valve ถูกไหมครับ เป็น ลิ้นหัวใจที่เป็นคล้ายๆเสี้ยวพระจันทร์โอเคเขาเลยเรียกว่า semilunar ประมาณนั้นอ่ะ semilunar เอาพี่เขียนผสมกันละไทยภาษาอังกฤษ อ่ะ semilunar valve โอเค ก็คือ semi นะภาษาไทยโอเค lunar valve ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ครับมันจะมีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงก็คือเป็นชื่อว่า pulmonary นะ pulmonary semilunar valve นะครับโอเคนะอ่ะหลังจากนั้นก็ไปที่ปอดครับเลือดก็ไปฟอกที่ปอดแล้วก็จะกลายเป็นเลือดดีแล้วเลือดดีก็จะกลับเข้ามาสู่ หัวใจห้องบนซ้ายนะครับตรงนี้มีลิ้นไหมคำตอบคือไม่มีนะอย่าโดนหลอกนะอันนี้ไม่มีลิ้นนะครับ โอเค พอเลือดเข้าหัวใจห้องซ้ายเนี่ยห้องบนซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนเยอะแหละ ออกซิเจนสูงครับ แล้วเราก็จะผ่านลิ้นตรงนี้ ลิ้นที่3นะครับ ลิ้นนี้ชื่อว่า tricuspid ครับ หรือเปล่าไม่ tricuspid ไปแล้ว ตัวนี้ต้องเป็น bicuspid ครับ bi อยู่ด้านซ้ายนะ หรือว่าเรียกว่า mitral valve ก็ได้นะครับ มี2ชื่อนะ ข้อสอบมันเคยออก mitral valve แล้วเด็กก็งง เฮ้ย อะไรวะ เรียนด้วยเหรอ คือเด็กเรียนแต่ tri กับ bicuspid นะครับ แต่จำไว้ด้วยว่าไอ้ bicuspid เนี่ยมันเรียกว่า mitral valve ก็ได้นะครับ โอเคนะอ่ะมี2ชื่อ ก็เข้ามาหัวใจห้องล่าง ซ้ายครับ ตัวนี้จะเป็น หัวใจห้องใหญ่ครับ มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่มาก ช่วยในการสูบฉีดเลือดออกไปนอกร่างกาย โอเค นอกร่างกาย ซึ่งแน่นอนว่าเวลาออกนอกร่างกายครับ มันก็จะต้องผ่านลิ้นที่4นะครับ พี่ขอเอาลิ้นไว้ตรงนี้แล้วกันนะลิ้นที่4 ลิ้นที่4ชื่อว่า aortic ครับ ก็คือออกไปยังเส้นเลือด aorta ละ aortic แล้วก็เป็นไงครับ semilunar valve เหมือนเดิมนะ semilunar valve ใช่เรียนมี semilunar valve นะครับ โอเคนะ โอเค อันนี้คือคร่าวๆแล้วกันนะน้องๆนะ เพราะนั้นสรุปเลยนะครับ เส้นเลือดที่น้องจะต้องรู้จักนะครับ ก็คือจะมี inferior vena cava superior แล้วก็ inferior vena cava นะครับ เข้าหัวใจห้องบนขวา นะครับ แล้วก็ผ่านลิ้น tricuspid นะครับ เข้าสู่หัวใจห้องล่างขวานะครับ แล้วก็ผ่านลิ้นชื่อว่าpulmonary นะครับ อันนี้เอาเป็นภาษาไทยด้วยดีไหมเนี่ย pulmonary นะครับ pulmonary semi แล้วก็ lunar valve นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะ เส้นเลือดนี้ชื่อว่า มันมีเส้นเลือดนี้ด้วย เส้นเลือดนี้ชื่อว่าเส้นเลือด pulmonary artery นะครับจำให้ดีนะ อันนี้เด็กออกผิดนะก็พี่ขอเขียนภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ ติดภาษาอังกฤษอ่ะ pulmonary artery A ก็คือ artery นะครับ artery แปลว่าเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจนะ artery นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นชื่อว่า pulmonary เหมือนกันครับคำว่า pulmonary เนี่ยมันแปลว่าปอดนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเป็นโรคปอดบวมก็คืออะไร pneumonia อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับpulmonary อ่ะตัวนี้ก็คือจะเป็น pulmonary vein นะครับ V ก็คือ vein vein ไม่ใช่เส้นเลือดดำนะ จริงๆน้องไม่ควรจำว่า artery คือเส้นเลือดแดง vein คือเส้นเลือดดำนะจำว่า artery คือเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจนะครับ vein คือเส้นเลือดที่เข้า หัวใจนะครับ โอเคนะ ตรงนี้มันจะขัดแย้งกับความรู้สึกของน้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าartery เนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ย อันนี้คือ ออกซิเจนจะต่ำนะครับ ปกติ artery เส้นออกซิเจนจะสูงนะ ยกเว้น pulmonary artery นะครับอันนี้ออกซิเจนต่ำนะ ส่วน pulmonary vein เนี่ย อันนี้คือออกซิเจนจะสูงนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะ แล้วก็เข้าเส้นเลือดตรงนี้ ตรงนี้ชื่อว่า aorta นะครับ เส้นเลือด aorta คือไปเลี้ยง ลำตัวนั่นเอง โอเคนะ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของหัวใจเนี่ย เวลาเท่าไหร่ละ <laughs> อ่ะอีกนิดนึงแล้วกันนะครับน้องๆ วันนี้เราก็มาเมาส์มอยกัน โอเค อ่ะ แน่นอนว่ามันก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของไอ้ตัวระบายสีพี่ก็จะระบายนะ มันก็จะทำให้แบบว่า เอ้ย ภาพมันน่าอ่านมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นเลือดดีละ เส้นเลือดดีเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ก็จะช่วยให้เรา เอ้ย เราน่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยก็ไฮไลท์ไป ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อะไรหัวใจใช่ไหมครับ แล้วก็เส้นเลือด superior vena cava อะไรอย่างงี้ สามารถกดไฮไลท์อะไรได้ประมาณนี้ก็ช่วยให้แบบว่ามันน่าอ่านยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เอาละแน่นอนว่าในเรื่องของหัวใจครับ จริงๆมันจะมี ต่อจากในเรื่องของ aorta ด้วยนะครับ โอเคนะอ่ะสมมติว่าเอ้ยหน้านี้พอแล้ว เราขอแบบหน้าใหม่ได้ไหมครับได้ใหม่ แล้วก็เลื่อนเลื่อนไปหน้าใหม่ครับ โอเค แล้วเราก็อาจจะไปปรับแบบเป็นขอแบบเป็น grid หน่อย แล้วเราก็มาต่อกันนิดนึงนะครับ โอเคน้องๆ ยังพอเหลือเวลาอยู่ เอาละคำถามคือแล้วไอ้เส้นเลือด aorta ครับที่มันออกจากหัวใจ อันนี้ต่อจากครั้งที่แล้วนะ ต่อจากเมื่อกี้นะ <laughs> เมื่อกี้ที่เป็นหัวใจสี่ห้องนะครับประมาณนี้ โอเค อ่ะสมมติถ้ามันผ่านไอ้หัวใจห้องเนี้ยออกจากตรงเนี้ย มันก็จะเป็นชื่อเส้นเลือดที่ชื่อว่า aorta ครับ aorta เนี่ยเวลามันออกไปครับ มันจะโค้งนิดนึง แล้วก็ลงมา โค้งนิดนึงแล้วก็ลงมานะครับ โดยที่ตรงนี้มันจะมีท่อ3ท่อครับ โอเคนะ เอาละพี่ขอวาดภาพประกอบนิดนึงนะครับ เป็นภาพคนนะ ให้น้องๆได้เห็นกันนะไอ้สมมติตัวนี้เป็นหัวคนนะครับ อันนี้เป็นตัวคน ตัวคน ตัวคน โอเค อันนี้เป็นหัวใจของเรานะครับ หัวใจ พี่ขอวาดหัวใจเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะ <laughs> ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ไอ้นี้คือห้องล่างซ้ายใช่ไหมครับ เส้นเลือดเนี่ย เวลาออกจากไอ้ตัวนี้เนี่ย มันจะอ้อมนิดนึงครับ อ้อมแล้วโค้งลงอย่างนี้ โค้งลงไปเลี้ยงลำตัวนะ สีดำคือไปเลี้ยงลำตัวนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ แน่นอนว่ามันก็จะมี3บ้องตรงนี้ โอเค 3บ้องนี้ก็คือ3บ้องอันนี้ครับ โอเค ถูกไหมประมาณนี้ อันนี้คือภาพขยายของมัน คำถามคือ3บ้องนี้ไปเลี้ยงอะไรครับ น้องก็รู้อยู่แล้ว มันก็ต้องหัวดีครับพี่เนี่ย ต้องเลี้ยงหัวเลี้ยงแขน ประมาณนั้น โอเค อ่ะ พี่ถามว่าปกติ น้องว่าไอ้บ้องไหนมันไปเลี้ยงอะไรบ้าง โอเคนะครับ บ้องแรกสุดไปเลี้ยงอะไร แขนซ้ายหรือเปล่า เอ้ย แขนขวาหรือเปล่า อันนี้เลี้ยงแขนซ้ายไง อันนี้เลี้ยงหัวไง คำตอบคือตอนแรกพี่ก็เข้าใจงานครับ แต่ความจริงเวลาเรียนสายการแพทย์ เอ้ย ไม่ใช่นะครับน้องครับ อันนี้ครับ อันนี้ไปเลี้ยงฝั่งซ้าย เอ้ย ไปเลี้ยงฝั่งขวาครับ โอเคนะ ก็คือไปเลี้ยงหัวนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงแขนขวา นะครับ ซีกขวาทั้งหมดเลย อันนี้คือจะไปหัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะไปเลี้ยงแขนซ้าย แขนซ้าย แขนซ้าย โอเคนะ ตามหลักจริงๆ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าพี่ต่อเส้นไปอีกครับ มันก็จะไปหัว2เส้น แล้วก็แยกเป็นแขนซ้ายนะ เป็น carotid นะครับ เป็นเส้นเลือด carotid อะแต่ว่าจริงๆ ถ้าน้องเรียนในเรื่องของ anatomy นะครับ ตอนสมมติถ้าน้องได้เรียนคณะพวกสายการแพทย์อะปี2จะได้เรียน anatomy เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวได้เรียนลึกซึ้งเองอะประมาณนั้น เอาคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้ อ่ะคำถามคือไอ้เส้นเลือดไอ้บ้องแรกมันเป็นเลี้ยงอะไร คำตอบก็คือ เหมือนกันครับ ทุกอย่างเวลาทำงานเราก็ต้องได้ผลตอบแทนใช่ไหมหัวใจมันทำงานใช่ไหม มันก็ต้องการผลตอบแทนเหมือนกันครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ไปเลี้ยงหัวใจครับ เส้นบ้องแรกเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจ ตัวนี้มีชื่อนะครับ ชื่อว่า coronary artery นะครับ coronary จำชื่อนี้ให้ดีๆนะออกสอบมาแล้วนะครับ artery นะครับ artery โอเค ภาษาอังกฤษก็อย่างเงี้ย coronary นะครับ แล้วก็ artery โอเคประมาณนี้อ่ะได้นะประมาณนั้น จริงๆมันก็จะมี left circumflex อะไรเยอะแยะช่างมัน นะครับประมาณนั้นโอเคซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของไอ้เส้นเลือดหัวใจตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะโอเค ถ้าน้องเรียนสายการแพทย์มันจะมีโรคเกี่ยวกับในเรื่องของหัวใจค่อนข้างเยอะเลยครับปกติเราก็เรียกว่าโรคหัวใจใช่ไหมจริงๆมันมีซอยย่อยเยอะเลยนะครับโอเคนะอ่ะปกติในม.ปลายก็สอนประมาณนี้แหละแต่ว่า น้องที่ ได้เรียนกับพี่ใช่ป่ะพี่ก็จะสอนลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าปูพื้นฐานเผื่อบอกว่าน้องๆสอบติดสายการแพทย์ตามที่ตั้งใจไว้ก็จะได้เรียนต่อยอดไปเลยนะครับจะได้มีความรู้ไปเลยโอเคอ่ะเอาละมาไหนๆก็ไหนๆละแถมนิดนึงแล้วกันโอเค ตรงนี้จะเกี่ยวกับในเรื่องของโรคนะครับอันนี้ medicine นะครับเรื่องของโรคโอเคเรื่องของทางด้าน med แหละโอเคเอาละสมมติว่าปกติหัวใจจริงๆครับ ห้องมันจะเป็นอย่างนี้นะ ไอที่พี่วาดเมื่อกี้มันเป็นเหลี่ยมๆมันเป็นแบบการ์ตูนนะ โอเค อันนี้คือห้อง left นะครับไม่ใช่ห้อง right นะครับ right atrium เป็นอย่างนี้แล้วตัวนี้ก็คือจะเป็นห้อง right ventricle นะครับแล้วก็ช่องจริงๆอ่ะมันจะอยู่อ้อมด้านหลังนะครับวิ่งวกไปที่ปอดอันนี้คือปอดนะ ประมาณนี้ไปที่ปอดนะครับแล้วก็อันนี้คือจะเส้นเป็น septum ปิดเลยโอเคแล้วหลังจากนั้นก็คือจะไอ้จากปอดเนี่ยครับเส้นสีเทาๆนะน้องเห็นสีเทาๆอ่ะสีเทาๆเนี่ยมันจะอ้อมไปด้านหลังนะครับแล้วก็วิ่งเข้าปอดด้านซ้ายด้านขวา ประมาณนี้โอเคแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเป็นเส้นสีเขียวครับวิ่งออกมาจากปอดกลับเข้าหัวใจห้อง left atrium นะครับแล้วก็จะมีลิ้นตรงนี้ลิ้นหนึ่งใช่ไหม ลิ้นตรงนี้ลิ้นตรงนี้ก็คือเดี๋ยวพี่อธิบายเอ้ยน้องรู้แล้วนี่ว่า bicuspid ใช่ไหม พี่ขอเขียนสั้นๆว่าลิ้น bi นะครับอันนี้ลิ้นไตใช่ป่ะลิ้นไตนะตัวนี้ก็มีลิ้นนะอันนี้คือเป็นลิ้น pulmonary ใช่ป่ะครับ pulmonary semilunar valve นะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมีลิ้นอีกลิ้นหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้คือจะเป็นห้อง left ventricle แหละโอเคตัวนี้จะมีอีกลิ้นหนึ่งลิ้นตรงนี้ชื่อว่า aortic ครับ semilunar valve นะครับก็คือก่อนที่จะไปเส้นเลือด aorta ตรงนี้ก็จะกลายเป็น arch นะครับ aorta arch ใช่แล้วก็อันนี้คือจะเป็นเส้นเลือด aorta แหละครับ ใช่แล้วก็มี3บ้องที่พี่พูดไปถูกไหมอันนี้คือภาพจริงๆอันนี้ก็คือมันก็จะวกกลับมาเลี้ยงหัวใจเนี่ยแหละครับ ชื่อว่า coronary artery จำได้ไหมcoronary นะครับ artery ประมาณนี้โอเคประมาณนั้นสิ่งที่เกี่ยวกับในเรื่องของโรคหัวใจครับอันแรกเลยครับ heart fail ครับ พี่ขอเขียนเป็นศัพท์นั่นเลยนะ HF heart fail heart fail ก็คือภาวะของโรคหัวใจล้มเหลวครับโอเคนะที่หลายคนชอบเป็น คนที่แบบว่าเป็นโรคหัวใจล้มเหลวกันเยอะครับheart fail เนี่ยมันเกิดจากที่หัวใจมันไม่ค่อยทำงานครับ ปกติหัวใจมันจะต้องบีบเลือดใช่ไหมครับ ส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกายใช่ป่ะเออ ใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่า หัวใจมันไม่ค่อยบีบตัวไงครับ มันไม่ทำงานอะเลือดมันก็ไปเลี้ยงร่างกายไม่ได้พอร่างกายขาดเลือดเสร็จ ออแกนที่อันตรายที่สุดเวลาขาดเลือดนั่นก็คือสมองครับ สมมติถ้าสมองขาดเลือดหัวใจมันไม่ยอมทำงานนะแม่งอู้อะไรเงี้ยเออไม่ยอมทำงาน สมองขาดเลือดตายครับ ประมาณนั้น อันนี้คืออันตรายมากเลย โอเคนะ มันก็เลยเป็นที่มาของบอกว่า เอ้ย เราจะต้อง heart fail เนี่ยอันตรายมาก มันจะมีอีกโรคหนึ่งครับ เขาจะเรียกว่า coronary acute coronary syndrome นะครับ เป็น ASC หรือว่าจะเป็น STEMI หรือ non STEMI ก็ได้ มันจะเป็นศัพท์เฉพาะทางการแพทย์นะ อ่ะ non STEMI ไอ้พวกที่เรียนหมอเขาจะรู้กันนะครับ <laughs> อ่ะโดนกันเยอะนะครับ ประมาณนี้อ่ะซึ่งแน่นอนว่าไอ้โรคนี้เกิดจากมันจะไม่ได้เกิดที่หัวใจโดยตรงครับ มันจะเกิดที่หลอดเลือด คือมันเหมือนกับว่ามันจะมีพวกไขมันไปอุดตันในหลอดเลือดอะแล้วทำให้เลือดแม่งไหลยากลำบากนะครับ มันทำให้พอเวลาเลือดไหลยากลำบากเนี่ย คือมันจะทำให้ออร์แกนต่างๆนั่นนะเลือดไปเลี้ยงไม่พอ แล้วมันทำให้เกิดการขาดเลือดครับ ใช่ น้องเดาดีว่าพอมันเกิดการขาดเลือดมันจะเกิดอะไรขึ้น ออร์แกนตายครับ ใช่ เออ มันขาดเลือดก็คือเลือดมันก็มีทั้งออกซิเจนอาหารนะ เออตัวที่อันตรายที่สุดก็คือไอ้เส้นเลือดตัวนี้ครับ เส้นเลือด coronary ถ้าเส้นเลือด coronary นั้นมันตีบตัน หรือว่าเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงตัวหัวใจได้เองครับ มันจะทำให้เกิดโรคอีกโรคหนึ่งของแม่งเยอะจาก อันนี้คือแค่หัวใจอย่างเดียวนะ โรค MI MI เนี่ยย่อมาจากmyocardial infarct นะครับ แปลว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจตายนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึงนะฮะอีกนิดนึง เวลารักษาหัวใจเด่นๆ มันจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม heart fail อันนี้คือกลุ่ม heart fail heart fail เนี่ยมันจริงๆ มันจะแบ่งเป็นอีก 2 อันอีกนะครับ ก็คือจะเป็น HF P P PEF นะครับ แล้วก็ HF REF เออประมาณนั้น ซึ่งมันจะเกี่ยวในเรื่องอันนี้คือหัวใจทำงานน้อยลงนะครับ ถ้าเป็น R นะครับ แต่ถ้าเป็น P ก็คือหัวใจยังคงทำงานได้โอเคอยู่นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวมันจะมีวิธีการรักษาไม่เหมือนกัน โอเคนะ เวลาวินิจฉัยได้ ส่วนใหญ่ก็คือนะใช้เครื่องฟังหัวใจ EKG นะครับ หรือว่า ECG ช่วยได้นะครับ หรือว่าทำพวก MI MRI หรือ X-ray อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะเกี่ยวกับในเรื่องของหัวใจขาดเลือดครับ ก็คือเป็นตัวนี้ ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น 2 ฝั่ง ไอ้ตัวนี้ก็คือตัวที่มันจะเป็น non ตัว N ย่อมาจากคำว่า non นะครับ ST ก็คือเป็นพวก EKG อ่ะ ที่มันเป็น P wave QI เออ น้องไม่ได้เรียนอ่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> ประมาณนี้ เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค MI ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจตาย ส่วนใหญ่มักจะเกิดจาก ไอ้นี่เนอะประมาณนั้น ACS นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ จริงๆ มันก็จะมีอีกอันหนึ่งครับ เขาเรียกว่าลิ่มเลือดหัวใจ ใช่ เวลาหัวใจเนี่ยมันทำงานไม่ดีเลือดมันจะไหลช้า พอไหลช้าเลือดมันจะชอบเป็นลิ่มเลือดครับ พอมันเป็นลิ่มเลือดแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นลิ่มเลือดของมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ว่ามันพอมันเป็นลิ่มเลือดมันชอบไปอุดตันเนี่ยครับ จากที่เลือดแม่งไหลยากอยู่แล้ว พอไปอุดตันโอ้คราวนี้ซวยเลยก็คือเลือดแม่งไหลไม่ได้เลย นะครับ มันจะมีคำว่าพวก stenosis นะครับ ประมาณนั้นก็คือแม่งอุดตัน อ่ะซึ่งไอ้ลิ่มเลือดเนี่ยตัวดีเลย มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 อันที่เจอบ่อยๆนะครับ อันแรกก็คือเป็น DVT แต่ว่า DVT ปกติก็คือเป็นโรคที่เป็นลิ่มเลือดเนี่ยเป็นจริงๆมันชื่อภาษาชื่อเต็มๆมันคือ deep vein thrombosis นะครับ โอ้โหไงมาหมอมาเต็ม deep vein thrombosis ก็คือเหมือนกับว่าเป็นภาวะที่แบบว่าเลือดเนี่ยมันหนืดหนืดหนืดมากๆนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเกิดที่เส้นเลือดดำนะครับ ประมาณนั้นแขนขาเนี่ยจะเกิดเออบริเวณขาเนี่ยจะเกิดก่อน แล้วอย่างหนึ่งก็คือ PE ครับ PE ก็คือ pulmonary นะครับ emphysema ก็คือเหมือนกับว่าเป็นลิ่มเลือดแต่ว่ามันไปที่ปอดแทนประมาณนั้น แสดงว่าไอ้ลิ่มเลือดเนี่ยมันสามารถไปได้ทั่วร่างกายนะครับ ถ้าไปที่แบบว่าพวกแขนขาอาจจะเป็น DVT ถ้าเป็น PE คือไปที่ปอดปอดเนี่ยอันตรายนะครับ ประมาณนั้นเออถ้าจะไปที่ปอดอันตรายเออที่แม่งอันตรายที่สุดก็คือแม่งไปสมองเนี่ยครับ ใช่ไปสมองนะครับ ถ้าลิ่มเลือดไปสมองเขาจะเรียกโรคที่ชื่อว่าอะไรน้องเคยได้ยินไหมคำว่า stroke ใช่โรค stroke หรือว่า stroke หรือว่าเส้นเลือดสมองอะไรเงี้ยเส้นเลือดสมองมันจะมี2อันตีบตันกับแตกนะครับ ถ้าตีบตันก็คือเกิดจาก ไอ้ลิ่มเลือดเนี่ยมันไปอุดตันโอเคนะ ดังนั้นในเรื่องของการรักษาโรคหัวใจนะสำหรับน้องๆที่แบบว่าอาจจะมีญาติหรือว่ามีพี่น้อง ที่เกี่ยวในเรื่องของการรักษาหัวใจอยู่นะครับสิ่งที่คุณหมอเขาจะให้ เออเรามาเรื่องการแพทย์ได้ไงวะเนี่ย <laughs> อันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาซะหน่อยโอเค ปกติในเรื่องของการรักษานะครับโอเคนะส่วนใหญ่เขาจะชอบให้ยาสลายลิ่มเลือดนะครับ สลายลิ่มเลือดลิ่มเลือด โอเคสลายลิ่มเลือดก็คือมันมีหลายกลุ่มนะมันจะมี antiplatelet นะครับ แล้วก็ anticoagulant ไม่เหมือนกันนะ coagulant ใช่ ใช่ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือน้องๆก็คือจะได้ยินยาที่ชื่อว่าวอร์ฟารินใช่ไหม โอเคแต่ว่าน้องๆไม่น่าได้ยินหรอกแต่ว่าคนที่แบบว่ารักษาโรคนี้อยู่จะได้ยินคำว่าวอร์ฟารินกลุ่ม DOAC อะไรเงี้ยเออประมาณนั้น apixaban dabigatran อะไรประมาณเนี้ยครับหรือว่า antiplatelet อย่างเช่นพวกวอร์ฟารินอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ antiplatelet อย่างเช่น พวกแอสไพรินนะครับ ASA หรือแอสไพริน ประมาณนั้นอาจจะได้ยินนะเคยได้ยินประมาณนั้นหรือว่าอาจจะเป็นพวก clopidogrel อะไรประมาณเนี้ยเออหรือว่าอาจจะเป็นพวก enoxaparin อะไรเงี้ยครับ enoxaparin อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้เอ้ย enoxaparin อยู่ในกลุ่ม anticoagulant เปล่าเนี่ยพี่ไม่แน่ใจละ <laughs> เออใช่มันอยู่ในกลุ่ม anticoagulant นะครับพวกเฮปาริน ประมาณนี้เออก็จะได้ยินพวกนี้ประมาณนั้นโอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันพี่ว่าน่าจะเลยเวลามาเยอะแล้วนะครับก็เป็นความรู้สำหรับสนุกสนุกแล้วกันโอเคเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆครับก็คืออย่าลืมนะอันนี้ก็คือชื่อว่า app Paper นะครับลองใช้ได้นะสนุกดีป่ะมันก็เป็นภาพสวยงามแล้วก็